ตลาด crypto ในวันนี้กลับมาร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ศาลสหรัฐได้มีคำสั่ง ให้กลับมาใช้ภาษีนำเข้าชั่วคราวของทรัมป์อีกครั้ง ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความผันผวนนี้ครับสำหรับไพ่ราคาของ Bitcoin เองในวันนี้เนี่ยมีการ drop ตัวลงต่ำกว่า 105,000 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งสัญญาณถึงโมเมนตัมฝั่งขาลงที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในภาพ short term นั่นเองครับซึ่งมีโอกาสมากพอสมควรครับที่ Bitcoin ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นการปิด confirm bearish divergence นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกในหลายประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นต่อทิศทางตลาดต่อจากนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป เราฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 พฤษภาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ bitcoin เกิดการร่วงเกิดขึ้น ขณะที่เหล่ากองทุน ETF ต่างๆนะครับภาพรวมในวันนี้เกิดแรงเทขายเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกในรอบ 2-3 สัปดาห์เลยก็ว่าได้ เพื่อนมองว่านี่คือสัญญาณเตือน หรือเป็นโอกาสในการซื้อ bitcoin กันแน่ คอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันนะครับและใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปและความรู้ดีๆ ที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรด spot crypto คอร์สสอนเทรดนะครับผมจะมีการอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับเพื่อนๆสามารถ ซัพพอร์ต YouTube Member ผมได้ ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้น เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับสามารถมาดูข้อมูลที่โพสต์แล้วก็ดูผ่านทางคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้ก็มีข่าวเศรษฐกิจถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีหลากหลายข่าวในที่ประเด็นร้อนนะครับในช่วงนี้ก็ในฝั่งของศาลสหรัฐเนี่ยได้มีคำสั่งให้กลับมาใช้ภาษีนำเข้าชั่วคราวของทรัมป์อีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยตัดสินว่าทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจเกินขอบเขตเนี่ยแล้วก็คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาวกันด้วยนะครับก็น่าจะมีการพูดคุยเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งตามรายงานของเฟดวอชล่าสุดนะครับก็โอกาสที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยก็สูงถึง 97.8% แล้วเนี่ยโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยอยู่เพียงแค่ 2.2% เท่านั้นนี่อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทำให้ตลาด crypto เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการดีดตัวอย่างที่เราได้คาดหวังกันนะครับเนื่องจากนักลงทุนเองก็รอที่เฟดจะลดดอกเบี้ยแล้วก็รอการอัดฉีดเงินของเฟดอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเราเห็นได้ว่าในฝั่งของ Bitcoin ETF นะครับในวันนี้เนี่ยภาพรวมเหล่ากองทุนต่างๆเนี่ยก็มีกระแสไหลออกหรือมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าราคาก็เลยเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะครับก็มีเพียงแค่ BlackRock กองทุนเดียวนะครับที่ยังคงไล่เก็บ Bitcoin อยู่ ซึ่งทำให้นักเทรดกว่า 200,000 รายทั่วโลกนะครับถูกล้างพอร์ตประมาณ 650 ล้านดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองครับส่งผลให้ภาวะของ Fear and Greed Index วันนี้เนี่ยมีการ drop ตัวลงมาที่ 61 นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปรับตัวที่ประมาณ 65 จนถึงช่วง 70 กว่า ซึ่งถ้าสถานการณ์ของ crypto เนี่ยย่ำแย่มากยิ่งขึ้นเนี่ยผมก็มองว่าภาวะตรงนี้เนี่ยจะกลับเข้าสู่ความกลัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับซึ่งผมมองว่าหากมันเป็นตรงนั้นอีกครั้งนึงเนี่ยผมจะมองเป็นโอกาส ในการเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งในฝั่งของขาขึ้นนั่นเองครับซึ่งประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากให้เพื่อนเฝ้าจับตาก็คือในฝั่งของ liquidity หรือสภาพคล่องทั่วโลกเนี่ยนะครับมีการดีดตัวไปก่อนหน้านี้และ Bitcoin เนี่ยก็ค่อนวิ่งตามอย่างชัดเจนเลยนะครับ Bitcoin ก็คือเส้นสีเหลืองๆนะครับในฝั่งของ liquidity ทั่วโลกเนี่ยก็คือมีการดีดตัวทำ all time high ไปแล้วและ Bitcoin เนี่ยกำลังย่อพักตัวใกล้เคียงกันเลยนะครับซึ่งการพักตัวถ้าผมมองตามภาพอาจจะพักตัวได้แถวสักแสนเหรียญและอาจจะไปต่อหรือเปล่านะครับซึ่งนักวิเคราะห์เขาได้เอามาแชร์ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งกังวลอะไรกันไปนะครับอาจจะเป็นการพักตัว เพื่อที่ยังไปตามต่อในฝั่งของ liquidity 2 global liquidity เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับก็หมายถึงดัชนีว่าสภาพคล่องทั่วโลกนั่นเองนะครับก็อิงตามปริมาณเงินนะครับตามในฝั่งของสหรัฐจีนยุโรปและก็ญี่ปุ่นรวมกันนะครับมักจะใช้เป็นตัวชี้วัดนะครับเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับทั่วโลกว่ามันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเพื่อนๆก็เห็นได้แล้วนะว่าในภาพเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นทำ all time high เลยทีเดียวฉะนั้นแล้ว Bitcoin เนี่ยอาจจะดีดตัวต่อจากนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตในฝั่งของ price ราคากันเลยเลยกันนะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็กดเป็นกำลังใจให้ผมกันเลยนะครับในส่วนของ Bitcoin เองเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าหาก Bitcoin ไปหลุดเส้น EMA เมื่อไหร่ใน time frame daily เมื่อไหร่ ออกมาไว้ IC ทันทีนี่คือประเด็นแค่ Bitcoin นะครับไม่ได้เกี่ยวกับ Altcoin นะเพราะว่า Altcoin เนี่ยไม่ได้วิ่งเหมือนกับ Bitcoin สักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ไปแยกประเด็นของ Altcoin อีกทีหนึ่งนะครับในฝั่งของ Bitcoin เองนะครับเรามาเจาะลึกกันก่อน ซึ่งประเด็นแรกก็คือถ้า time frame daily ปิดหลุดเมื่อไหร่ออกมาไว้ IC ทันที แต่จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนที่มันปิด confirm เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยอมปิดแบบเต็มๆแท่งที่ต่ำกว่าเส้นสีแดงๆตรงนี้ แต่ประเด็นคือในวันนี้เนี่ยมีการปิดแหย่ไส้ลงมา ยังไม่ได้เป็นการ confirm การปิดหลุดอีกนะเพื่อนๆซึ่งการปิดหลุดเนี่ยจะต้องเป็นการปิดแบบนี้เป็นแท่งแดงๆแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นการ confirm ว่าจะปิดลงจริงๆฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องรอครับใครที่เทรดแบบเก็งกำไรนะอาจจะรอให้แท่งเทียนเนี่ยนะครับปิด confirm ก่อนนะครับก็รอดูท่าทีต่อไป ซึ่งประเด็นต่อมาก็คือผมได้บอกไปแล้วว่านะครับในภาพ short term เนี่ยมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น สัญญาณการอ่อนแรงมาจากอะไร เพื่อนๆสังเกตได้ว่า Bitcoin เนี่ยนะครับมีการเบรกออกมากลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นไม่เคยไปหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะครับเส้นสีเหลืองๆนะแต่จู่ๆในวันนี้เนี่ยนะครับเขามีการไปหลุดเส้นสีเหลืองๆเป็นครั้งแรก ในรอบกี่วันเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับตั้งแต่ช่วงนี้นะประมาณวันที่ 20นะครับจนถึงวันนี้เนี่ย ประมาณ 40 วันนะครับในรอบเดือนกว่าๆเขาเพิ่งจะไปหลุดเป็นครั้งแรกฉะนั้นแล้วนี่คือพฤติกรรมที่ไม่ปกติแล้ว ใครที่จะเทรดต่อจากนี้เนี่ยระมัดระวังในการดีดตัวเพื่อที่จะยังลงต่อได้นะครับผมจะมองเคสในการพักตัวลงต่อได้ ซึ่งโอกาสในการพักตัวต่อจากนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมองไปช่วงประมาณ ผมอาจจะเอาในฝั่งของสภาพคล่องเนี่ยมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับซึ่งสภาพคล่องในภาพ short term เราเห็นได้ว่าอาจจะมีการพักตัวที่ประมาณ 103,000 ดอลลาร์และก็สภาพคล่องด้านบนอยู่ที่ประมาณ 9,000 ดอลลาร์โดยประมาณ นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราตีความตามโมเมนตัมในภาพ short term แล้วก็สภาพคล่องแล้วด้วยเนี่ย ผมก็จะมองโอกาสของ Bitcoin เนี่ยประมาณนี้ครับซึ่งเราตีกรอบได้แบบนี้เลย นะครับเป็น channel ขาลงที่ชัดเจนมากๆผมจะเปลี่ยนจาก channel สีเขียวเนี่ยนะครับเป็นสีแดงเลยกันนะครับเป็นสีแดงแบบนี้ ที่นี่เนี่ยพฤติกรรมถ้าเราตีความตามสภาพคล่องตะกี้แล้วก็ตาม trend line ในภาพ short term ตอนนี้นะเนี่ยแค่กรอบสีแดงๆนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาวิ่งอยู่ในกรอบขอบบน ขอบล่าง ขอบบน ขอบล่างใช่แล้วตรงนี้เรามาขอบล่างแล้วก็ตีความว่าอาจจะขึ้นไปขอบบนนะครับซึ่งอาจจะขึ้นเป็นการในฝั่งของ pullback ขึ้นไป เพื่ออย่างลงต่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆลงต่อแบบนี้ แล้วก็ sideway ต่อไปลงต่อแบบนี้ target เนี่ยผมก็จะมองไปที่ประมาณนะครับอาจจะมองโอกาสที่จะมีแรงซื้อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะมองไปในแถวช่วงประมาณ 100,000 เหรียญแถวๆนี้หรือประมาณ 103,000 ดอลลาร์แถวๆนี้นะครับก็จะมองเป็นช่วง demand zone ล่าสุดในภาพ short term นะครับฉะนั้นแล้วใครที่เทรดต่อจากนี้นะครับก็จะมองว่าลองโฟกัสเทรดในภาพ short term กันดูนะครับก็จะมองเป็นการเทรดในฝั่งขาลงนะฉะนั้นแล้วผมจะโฟกัสเทรดในฝั่งขาลงตอนไหนล่ะนะครับผมก็จะรอให้ราคาเนี่ยมีการขึ้นมาทดสอบ แนวต้านสำคัญก่อนนะครับผมก็จะค่อยในการกดเทรดเดี๋ยวรอแถวๆนี้แล้วผมอาจจะยอม SL ที่ all time high ไปนะครับก็จะยอม TP แถวๆช่วง demand zone ล่าสุด หรือถ้าตลาดเป็นการ confirm สัญญาณ bearish divergence ในภาพใหญ่ ผมก็จะใช้ในการ run trend ต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยได้บอกกับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord ไปครับว่า ผมอยากให้ Bitcoin เนี่ยลงมาสัก 90,000 ดอลลาร์ ลงมาเคลียร์ gap ให้จบๆ พักฐาน sideway ไปสักระยะ แล้วค่อยไปต่อตามมุมมองนี้นะครับตามลูกศรสีเขียวตรงนี้ ที่ผมได้วางเอาไว้ ซึ่งผมจะมองโอกาสในภาพใหญ่ของ Bitcoin เนี่ย จะยังทำ all time high ได้อีกครั้งอยู่ แต่อาจจะต้องลากยาวไปถึงช่วงประมาณ Q4 หรือปลายปีนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับในฝั่งของสถิติของ Bitcoin ว่าในช่วง Q4 เป็นช่วงที่ crypto ดีดตัวได้ดีที่สุด แต่ในช่วง Q3 นะครับหรือต่อจากนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ปรับตัวได้แย่ที่สุด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะสอดคล้องกันนะครับและก็การประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดในช่วงปลายปี ก็มีโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยด้วย อันนี้เราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ รอดูรายงานของเฟดฟอสอีกทีหนึ่ง มีโอกาสมากพอสมควรที่ใน time frame week ของ Bitcoin เนี่ยนะครับจะปิดเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว และราคา Bitcoin drop ตัวลงถึง 30%ซึ่งสัญญาณ bearish divergence เนี่ยก็คือในฝั่งของราคาที่มีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ high นะครับมีการปรับตัวต่ำลง นะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นการ confirm ที่ชัดเจนแล้วแหละนะครับแต่อย่าลืมประเด็นกราวประเด็นหนึ่งก็คือว่าในฝั่งของสภาพคล่องทั่วโลกนะครับมันจะมีการย่อเกิดขึ้นเล็กน้อยเพื่อนๆเห็นไหมครับย่อเกิดขึ้นเล็กน้อย ซึ่งถ้าเราดูภาพ bitcoin แล้วก็คือว่าย่อไม่ได้ลึกเนี่ยเพื่อนๆก็คือไม่น่าจะหลุดแสนเหรียญถ้าเราดูตามสภาพคล่องทั่วโลกด้วยนะ ซึ่ง bitcoin เนี่ยวิ่งตามแบบเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะเพื่อนค่อนข้างเป๊ะพอสมควร แล้วก็ไปต่อแบบ parabolic move เลยทีเดียว นะครับเพื่อนๆก็อันนี้เฝ้าจับตาเราดูกันต่อไปก็มาดูกันต่อนะครับในฝั่งของ band ที่ผมได้พูดไป ซึ่งพอมีการปิดหลุดจุดกึ่งกลางของ band แล้วเนี่ยผมก็จะมองโอกาสว่าพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับก็จะมองว่าจุด target แรกในการพักตัวของ Bitcoin ก็คือจะใกล้เคียงกันเลยกับสภาพคล่องและก็demand zone ที่ผมได้เอาให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือประมาณช่วง 100,000 เหรียญโดยประมาณนะครับอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงนี้ และก็จะตรงกับสภาพคล่องทั่วโลกด้วยนั่นเองนะครับก็รอโฟกัสเพียงแค่จุดนี้ไปก่อนเพื่อนๆครับผมสรุป Bitcoin ให้ฟังง่ายๆครับก็คือต่อจากนี้เนี่ยผมจะโฟกัสในการเทรดนะครับเด้งแล้วก็โฟกัสเทรดในฝั่งขาลงนะครับแต่ผมจะไปกดเทรดตอนไหนก็จะไปอัปเดตเพื่อนใน Discord อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมองโอกาสนะครับที่ Bitcoin จะพักตัวที่แสนเหรียญไปก่อนนะครับถ้ามีสัญญาณการอ่อนแรงตรงนี้อีก ผมก็จะมอง target ที่ Bitcoin เนี่ยจะร่วงไปปิด gap นะครับประมาณ 90%เลยนะครับก็คือจะลงมาประมาณช่วง 90,000 ดอลลาร์กรณีลงมาปิด gap แล้วยังไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาอีกเนี่ยนะครับผมจะมองเป็นโอกาสที่จะพักตัวลึกเลยก็คือ 78.6%หรือลงมาแถวๆช่วง demand zone เดิม นะครับเคสที่จะเป็นการจบรอบขาขึ้นเนี่ยผมยังได้มอง bias ถึงขนาดนั้นนะก็จะมองเป็นการพักตัวเพื่อที่จะไปต่อในภาพใหญ่ไว้ก่อน นี่เรามาต่อในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเลยกันนะครับก็ต้องบอกว่าในภาพ short term เนี่ยสัญญาณเริ่มดูไม่ดีนะครับในฝั่งของ RSI เนี่ยเหมือนที่จะมีการปิดหลุดจุดกึ่งกลางแล้วนะครับโมเมนตัมฝั่งขาลงเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแล้วนะครับในฝั่งของภาพ 4 ชั่วโมงเองนะครับในฝั่งของ MACD เนี่ยนะครับมีการปรับตัวลงต่ำกว่าศูนย์ซึ่งเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงปกคลุมชัดเจน ผมก็จะมองโอกาสที่ภาพรวมเอาคอเนี่ยอาจจะมีการลงมาทดสอบช่วงแถว demand zone ล่าสุดเลยก็ได้ นะครับซึ่งในชุดนี้อาจจะมองเป็นในฝั่งของ double top นะครับก็คือ pattern ที่อาจจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับก็คือเป็นแมคโดนัลล์นั่นเองนะเพื่อนๆซึ่งถ้าเราวัด target เนี่ยนะครับก็จะมองว่าจะเป็นการลงมาทดสอบ demand zone เดิมพอดีเป๊ะๆแต่จะปิดหลุดไหมเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้นะต้องรอดูท่าทีของตลาดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละเหรียญตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าวิ่งไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆอย่างเช่นในฝั่งของ Ethereum เนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งกว่าหลายๆเหรียญนะอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยได้มีการหลุดลงมาแล้วแต่ Ethereum เนี่ยยังไม่ได้มีการยอมหลุด trend line เลยในภาพ short term เนี่ยทั้งที่ค้างสัญญาณ bearish divergence ด้วยผมมองว่าการที่เทรดฝั่งขาลงเนี่ยอาจจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับซึ่งEthereum เนี่ยจริงๆผมแอบมองว่าเนี่ยเขาสามารถพักตัวได้ลงมาทดสอบแถวๆช่วง low เดิมได้เลย ถ้ายังไม่ได้หลุด low นี้ผมก็จะมองว่าเป็นการพักตัวเพื่อที่จะไปต่อได้ในภาพใหญ่ ซึ่งอาจจะต้อง กินระยะเวลาน่าเบื่อออกไปสักระยะเลยทีเดียวนะก็จะมองเป็นการ sideway แบบนี้ครับเพื่อนถ้าไม่ได้หลุด low ล่าสุดจะมองโอกาสในการไปต่อได้อยู่ ถ้าขยับดูในฝั่งของ Solana นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น แต่ก็ยังพอมีแรงซื้อกลับเข้ามาอยู่บ้างนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าหลุด low นี้เนี่ยก็ควรจะต้องออกมา NC ก่อนเช่นเดียวกันนะก็จะเป็นการเสียโครงสร้างขาขึ้น อาจจะเกิดการพักตัวลงมาทดสอบช่วง demand zone ล่าสุดได้เลยแถวๆโซนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาต่อที่ ADA เลยแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลากหลายเหรียญเอาคอยในตอนนี้ทรงไม่ค่อยสวยแล้วเพื่อนเริ่มเสียทรงแล้วมีเพียงแค่ Ethereum เหรียญเดียวที่ยังดูดีมากกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ ก็เห็นว่าในฝั่งของ ADA นะครับ low ล่าสุดก็อยู่ที่จุดนี้ ถ้าหลุดเนี่ยก็ควรจะต้องออกมา wait and see แล้วนะเพราะว่าจะเป็นการหลุด trend line ขาขึ้นนะครับในภาพ short term จะเห็นว่า trend line ขาขึ้นจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าหลุดเมื่อไหร่ ออกมา wait and see ทันที ตรงนี้เนี่ยนะครับมีแท่งเทียนทิ้งไส้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอาจจะเกิดการพักตัวลงมาทดสอบแถวช่วง demand zone เดิมได้เลยนะครับก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับไอเดียการเทรดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยผมจะอัปเดตใน Discord อะไรกันนะครับเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูไอเดียกันได้ แล้วก็ในฝั่งของการสอนเทรดผมมีสอนทุกๆ สัปดาห์เพื่อนๆสามารถมาฟัง stream สอนสดได้ เนี่ยเพื่อนๆจะวิเคราะห์ได้เหมือนที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับก็เป็นเหมือนคลาสในการสอนเทรดเนี่ยเพื่อนๆก็จะเป็นการทบทวนระบบ แล้วก็การสอนเทรดมี checklist ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใครที่อยากเรียนการเทรดแบบฟรีๆนะครับหรืออยากเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นไอเดียการเทรดต่างๆผมอัปเดตใน Discord เพื่อนๆสามารถสแกน QR code Discord ที่หน้าจอนะครับและกด Open Ticket ได้เลยนะครับกดติดต่อแอดมินกด Open Ticket เดี๋ยวจะมีแชทส่วนตัวเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับเพื่อนๆกดที่ Ticket ของตัวเอง และก็พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับเรามาอัปเดตทองคำกันปิดท้ายเลยกันนะครับในฝั่งของทองคำเองนะครับก็เริ่มเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะผมมีการเทรดในภาพ short term ไปนะครับก็ SL ใกล้ๆที่ demand zone ล่าสุดนะครับกะว่าราคาจะดีดตัวไปได้นะแต่ว่าโดน SL ไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆก็ในภาพใหญ่เองนะครับเราสามารถวัดได้ตามฟิโบนัชชีเลยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นการพักตัวลงมาติด demand zone แล้วนะครับ stochastic เริ่มเหมือนจะเป็นการจบสวิงแล้วแท่งเทียนเหมือนจะมีแรงซื้อนะตรงนี้ติด Fibo ที่ 0.5 พอดีนะครับอาจจะ bet ที่ demand zone นี้ไปก่อนนะครับเป็นการเทรดสั้นๆนะครับหรืออาจจะตลาดอาจจะเกิดการพักตัวอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งพอเราดูในภาพ daily เนี่ยบ่งบอกได้ชัดเจนว่าตลาดเนี่ยกำลัง sideway อยู่นะครับก็เป็นการ sideway ออกข้างแบบนี้นะครับก็มองว่าค่อนข้างที่จะเทรดยากในสัปดาห์นี้ ผมอาจจะรอ wait and see ไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วค่อยรอดูชาร์ตอีกทีหนึ่ง หรืออาจจะรอในฝั่งของภาพ4ชั่วโมงเนี่ยให้stochastic เนี่ยได้มีการลงมาจบสวิงก่อน ผมก็จะโฟกัสในการเทรดจริงๆแล้วอยากให้ลงมาหลุดแถวๆช่วง demand zone นี้ไปเลยเนี่ยก็มองว่าจุดสวยๆในการ bet ฝั่งขาขึ้นเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณช่วง 3,200 ดอลลาร์แถวๆนี้นะจะเป็น demand zone ที่สำคัญซะมากกว่าที่ตลาดอาจจะดีดตัวได้นะครับฉะนั้นแล้วผมอาจจะ โฟกัสรอในสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาอัปเดตในการเทรดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเพื่อนๆครับและความลับที่นักเทรด forex และทองคำหลายคนยังไม่รู้ก็คือว่าการที่เทรดแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเงินคืนด้วย ก็คือ auto rebate นั่นเองนะครับใครที่เทรดผ่านทาง XM ภายใต้ลิงก์ของผม เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรด สามารถทำตามวิธีและขั้นตอนต่างๆ ใน Discord ได้เลยนะครับ เลื่อนมา Discord ที่ด้านล่างที่ Forex MEMBERSHIP นะครับจะมีกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดทองคำและก็มีลิงก์ที่ได้รับ Auto Rebate ด้วยนะครับเพื่อนๆผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็ทำตามกติกาได้เลย และก็สามารถนะครับแจ้งแอดมินในการเข้ากลุ่มเทรดทองคำได้นะครับสรุปคลิปนี้ก็คือว่าผมมองว่า Bitcoin ต่อจากนี้เนี่ยอาจจะเกิดการ sideway down เกิดขึ้นนะครับก็มอง target แรกไปที่ประมาณช่วงแสนเหรียญในประมาณ 103,000ดอลลาร์โดยประมาณนะครับเนื่องจากตรงนั้นเนี่ยจะเป็น demand zone ในภาพ short term ที่อาจจะมีแรงซื้อเกิดขึ้นได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่าอีกทีหนึ่ง และก็รอดูแท่งเทียนใน time frame week ว่าจะปิดยังไงนะครับ ถ้าเป็นการปิด confirm ใน divergence ก็ค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาลง แล้วก็อาจจะกินระยะเวลา sideway ยาวนานนะครับไปหลากหลายสัปดาห์ ก่อนที่ตลาดเนี่ยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งก็ค่อยว่ากันในเรื่องของเศรษฐกิจอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกับเพื่อนๆในห้อง Discord อีกทีหนึ่งครับในฝั่งของไอเดียในการเทรดต่างๆ ก็สามารถตามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้นะครับอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่ก่อนกับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ